อาดีมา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 ไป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 อย่ามายุ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนกับผมวายาอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่เราก็มาเล่นเกมนี้อีกแล้วนั่นก็คือเกมคุกกี้รันศึกหนีจากเตาอบนั่นเองอาจจะเบอร์เนาะที่ดาเพิ่งตื่นอ่านนั่นเอง ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกกรุณากลับไปดูด้วยจะได้เข้าใจว่าธิดาเป็นตัวอะไรแล้วโอเคธิดาเป็นตัวตามนี้เลย ในคลิปล่าสุดที่ธิดาลงไปนะคะ ก็จะมี คุกกี้ตัวนี้ผู้กล้าหาญคุกกี้แสงจันทร์คุกกี้ฮีโร่คุกกี้เลมอน แล้วก็ธิดาเล่มใหม่มา3ตัวก็คือพญาวาน รสอะไรเนี่ยขนมปังคอนปรานี่อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็รสซากุระเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ธิดาจะมาอ่านความสามารถให้ฟังกัน พญาวานนะคะก็คือสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ สามารถมีความเร็วก็คือเปลี่ยนความเร็วได้เพื่อเพิ่มคะแนนแล้วก็สามารถสร้างเยลลี่วานได้ด้วยนี่ใช้ความสามารถทุกๆ33วินะ โอเคซากุระ ก็มีการเหาะเหินเดินอากาศ ใช่มีการเหาะเหินเดินอากาศได้ก็นะอย่างที่บอกว่าเพิ่งตื่น แล้วก็สามารถเปลี่ยนความเร็วเพื่อเพิ่มคะแนนได้ด้วย แล้วก็สามารถสร้างเยลลี่แล้วก็มีเยลลี่ดอกไม้ด้วยนี่เขาก็จะใช้ทุกๆ29วิได้40,000กว่าคะแนน ต่อมาเป็นคุกกี้ไอ้นี่อันนี้นะพลังเยอะเลยทั้งสามารถดูดได้มีประสิทธิภาพมากซูเปอร์แม่เหล็กแล้วก็สามารถทำลายได้ด้วยอึดตัวนี้อึด แล้วก็ สามารถสร้างเยลลี่ได้แม่เหล็กแล้วก็มีเกราะป้องกันอีกแล้วก็ความเร็วเหนือแสงนี่อ่านตามนี้ได้เลย โอเคเราจะอ่านเสร็จแล้วหรือใครอ่านไม่ทันก็ไป stop แล้วกันคุกกี้ฮีโร่ก็คือเหาะเหินเดินอากาศได้ความเร็วแล้วก็เยลลี่นี่ตามนี้เลยไอตัวนี้เนี่ยคือให้เยอะสุดแล้วเพราะว่ามัน100,000เลย แล้วก็นี่ตัวนี้ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้บังคับพิเศษเอ๊ะใช่บังคับพิเศษความเร็วที่คงที่เนาะแล้วก็เยลลี่ด้วย โอเค ตัวสุดท้ายค่ะคุกกี้แสงจันทร์ที่ทีดาไปดูคุกกี้กาหาเนี่ยเพราะว่าคุกกี้กาหามันก็ basic เนาะโอเคสามารถเหาะเหินเดินอากาศบนฟ้าด้วยพระจันทร์ได้เร็วมากด้วยใช้เยลลี่ได้แล้วก็มีเยลลี่ดาวด้วยแล้วก็มีซุปเปอร์แม่เหล็ก บอกเลยว่าตัวนี้ก็เลิศอยู่ และเชียร์ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วด้วยดิทั้ง7ตัวเนี่ยแต่วันนี้ เดี๋ยวธิดาอาจจะเล่นแค่แสงจันทร์กับพญาวานนะเอ้ยไม่ใช่แสงจันทร์กับซากุระขอโทษนี่ธิดาก็แอบเล่นแสงจันทร์ไปก่อนแล้วเพราะว่าแสงจันทร์มัน เพราะว่าแสงจันทร์อ่ะมันเป็นตัวที่แอบเล่นง่ายอยู่ นี่ช่างเป็นความฝันที่สุขสกาว เออ นี่แล้วก็บินเก็บดาวไป คือตอนที่แสงจันทร์บินนะคะ ทุกคนมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันจะซุปเปอร์แม่เหล็กอ่ะ ก็คือมันจะบินอัตโนมัติอ่ะ แล้วก็ที่ธิดาคิดว่ายากก็ตรงพวกนี้แหละ มันยาก มันต้องมานั่งหลบไง เออธิดาไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อ่ะ เออ ช่างเป็นความฝันที่สุขสกาว เออ นี่ ในความฝัน ฉันเต้นรำกับดวงดาว เออ อย่าไปโดนนะ อย่าไปโดนนะทุกคน โดนนี่เราเสียเลือดฟรีนะ นะ โอเคนะ โอเค วู้วู้นี่แหละ นี่แหละทำไมธิดาถึงไม่ชอบ ไม่ชอบตรงนั้นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะทำให้เราโดนอะ ไม่เป็นความฝัน ความฝันที่สุขสกาว โอ้ยห่าโดนเลือดไปขอโทษค่ะเมื่อกี้เผลอใช้คำหยาบไปหน่อย ไปไปกระโดดไป กระโดดไป นี่นี่โอ้ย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 ลืมไปลืมไปว่ามัน
อาดีมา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 ไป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 อย่ามายุ่งกับกู
เหมือนมีแบบ คอยยิงอะไรสักอย่างเนี่ย ยิง ยิงยิงซูเปอร์ชายยิงมิกกี้ไมค์ไม่ใช่ นี่เจอฉันพลัง อ่ะอ้าวไหนพลัง ช่างเป็นความฝันที่สุขสกาว นี่ในความฝันฉันเต้นรำกับดวงดาวค่ะ มาเอ้ยเอ้ย เออเออเออ ที่น่าลุ้นที่สุดคืออะไรรู้ปะน่าลุ้นที่สุดอะไม่ใช่อะไรเลยนะ แต่เป็นว่า กูจะรอดยังไง โอ๊ยช่างเป็นความฝันที่สุขสกาว โอเค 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 วู้ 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 อ้าวโอเค มา มามา อุ๊ยเหลือ2 วิใครก็ได้ช่วยด้วย เออ หมดแรง167ถือว่าเลิศอยู่นะ167เลย อันนี้อะไรอ่ะ เพชรเหรอ ไม่ โอ้ ให้ฟรีเหรอ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการให้ฟรี โอเค รับมาหนึ่ง มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรไหมได้ แล้วได้ตัวอะไร ได้กัปตันไอซ์ เอ๊ะ กัปตันไอซ์เหรอ กัปตันน้ำแข็ง เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถกันดีกว่าทุกคน นี่ อ้าว อ๋อเรื่องไม่ได้ เรายังไม่ได้ อ๋อก็ ซื้อก็ซื้อ มันเป็นอะไรที่ได้มีตังค์อยู่ อ๋อ มันให้แค่ตัวนี่ไง เรายังไม่ได้นี่ โอเค ไม่เป็นไร เน่ กัปตันไอซ์ ความเร็วก็คือสามารถเพิ่มเปลี่ยนความเร็วเพื่อเพิ่มคะแนนได้ อะ สามารถรับคะแนนเพิ่มได้ โอเค ซุปเปอร์แม่เหล็กด้วย ใช้พลังทุกๆทำลายเรือโจรสลัด500,000วู้ วู้ โหดอยู่นะเนี่ยวู้ โหดโหดนะฉันว่าโหดนะพูดตรงๆเลย ฉันคิดว่าโหด แล้วไหนเราคนนั้นอ่ะอ๋อนี่ไง ผลิตเดี๋ยวที่เขาขออ่านไปบึง อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวแนวเหรียญอะไรพวกนั้นมั่งที่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะสนุกอยู่นะ ก็นะเดี๋ยวเราไปดูในเกมอีกรอบกันดีกว่า วันนี้อย่างที่บอกไปธิดาขอเปลี่ยนแผนนิดหน่อยธิดาว่าธิดาจะเล่นกับกันไอซ์ อุ้ยนี่ ไป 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 คิดว่าแกเป็นลัฟฟี่แล้วแกเจ๋งเหรอยะเออ อ๋อ ด้านบนมันน่าจะเป็นไอ้นี่ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรด้านบนอะที่เขาเรียกว่าที่เราที่เป็นสีเขียวๆแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแถบ skill ที่เราจะใช้ได้ โอเค โอเคโอเค อุ้ยลืม เออ เออไปเรือโจรสลัดบูม บูมไปอ่ะ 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 โอ้แม่งทิมสมอลงหลิกเลิศค่ะเลิศค่ะเลิศค่ะเพื่อนเลิศเลยค่ะเลิศเลยแหละ เลิศเลยเลิศ อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นอ่ะคลิปจะได้ยาวหน่อยคลิปสั้นไปก็ไม่ดีไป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 ดีดีดีมากดีดีเลิศดีปังมาวิ่งวิ่งวิ่งเก็บเหรียญวิ่งเก็บเหรียญวิ่ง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 เก็บเหรียญ ดึงมาเลย ดึงมาเลยอุ้ยอุ้ยจะเสร็จอยู่แล้วไป ค่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยุ่งอะไรเนี่ยฮึฮึฮึ เฮ้ย นี่แหละเจอพลังเข้าไปเป็นยังไงล่ะกลัวละสิเหอะ โอเคตอนนี้เลือดเรายังเหลือครึ่งนึงอยู่ โอ้ยเรายังมีโอกาสทำคะแนนอยู่ถือว่าเลิศเก็บเลือดไปอีกเลิศสึกด่านนี้รู้สึกว่าที่เรา รู้สึกว่า มีเลือดเยอะมากออกไป โอเค ว้าวดีนะ ดี เลือด นี่แหละเจอพลังอัลไซเมอร์ อัลไซมี่อีไซเมอร์ อาไซมี่ อีซิมี่ เป็นไงล่ะเลือดแตกกระจายตอนนี้ทุ่มลงไปอะไร ไม่สนใจหรอก อ๋อเธอเป็นอะไรกันอะ เอ๊ะ เป็นอะไรอะแก ลูกน้องเหรอไอ้ อ๋อตกน้ำเลย โอเค ได้มาแบบนี้ emerald เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย